สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เปียวจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมหม่องทำงานแฟนเปียวนะคะ เพิ่นให้ถ่ายได้น้อยเดียวนะคะ มันเป็นความลับของลูกค้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเปียวจะให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนสมมุติว่าเป็นคอมเก่าเนาะ แล้วเขาให้แฟนเปียวเฮ็ดระบบให้ใหม่นะคะ ทุกคน แฟนเปียวเราบ่อยากให้ลูกค้าจ่ายเงินหลายนะคะ ถ้าคอมเก่าของลูกค้านะคะ มันจะเป็นเอ่อแบบนี้นะคะฮาร์ดดิสก์ Den hard disk วะ
Hårddisk.
หัวดิสก์ภาษาสวีเดนเอิ้นว่าหัวดิสก์ตอนที่เปียวเฮ็ดงานอยู่โรงงานสหยูเนียนนะคะ เขาเอิ้นว่าฮาร์ดดิสก์เนาะค่ะ เปียวอยู่โปรแกรมอันเนี้ยค่ะ ประกอบท็อปแคมแล้วก็หมุนน็อตหมุนสกรูนะคะ แล้วก็ใส่แผ่นดิสก์นี่คือตำแหน่งเปียว แล้วก็ตรวจเช็คว่ามีแอร์บ่อันนี้แอร์เขาเอิ้นว่าแอร์นะคะ สีขาวๆเนี่ยนี่แหละค่ะ แฟนเปียวเราก็เลยรื้อเครื่องออกมานะคะ ในสภาพนี้ มันหาซื้อแบบนี้บ่ได้แล้วแล้วว่ามันนี้ ส่วนมากเขาจะนิยมให้ลูกค้าเปลี่ยนคอมใหม่นะคะ แต่แฟนเปียวเราบอกว่า เราเราบอกลูกค้าว่าดีที่สุดคือ เปลี่ยนเราก็เลยเปลี่ยนให้ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็เลยมาเป็นแบบนี้นะคะ Är det dyrt kostar så här?
Nej.
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาใส่แบบนี้
Från några hundra uppåt.
อืมอืมนะคะ ก็จะเป็นของพวกนี้นะคะ ที่แฟนเปียวเปลี่ยนให้ แตกต่างกันมากเลยนะคะ สมัยก่อนเขาจะใส่แบบนี้นะคะ ใน
Den är bärbar dator. Den stora stationär.
อ๋อ อันนี้จะเป็นพวกกัน เนี่ยค่ะ แล็ปท็อปเขาจะใส่เครื่องความจำนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนเป็นเครื่องคอมใหญ่ก็จะใส่แบบนี้ค่ะ แบบเครื่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อเก็บ memory ต่างๆเนาะค่ะเนาะ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนมาใส่แค่แผ่นนี้แผ่นเดียวค่ะทุกคนเห็นบ่ความแตกต่างของเทคโนโลยี ยี่สิบ ปีเองค่ะทุกคน เปลี่ยนแปลงไปไวมากเลย ยี่สิบ กว่าปี tjugo till tjugofem år, det ändras så mycket. Eller hur? Ja, när jag var där när jag var femton. tjugofem år. อ๋อคิดเบื้องตอนสมัยเปียวอายุสิบห้านะคะ เปียวผลิตพวกเครื่องฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เปียวสี่สิบเอ็ด ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ นะคะทุกคนแฟนเปียวมีเต็มเลย
De är gamla.
อ๋อ อันนี้ก็ระบบเก่าๆเบิ่งค่ะ แฟนเปียวแล้วเปลี่ยนคอมเปลี่ยนอีหยังให้ลูกค้านะคะ อันใดที่พอประหยัดต้นทุนให้ลูกค้าได้เพิ่นก็เฮ็ดให้นะคะ เพิ่นสงสารผู้เฒ่านะคะ ยุคสมัยนี้มันแพงเนาะ
Man kan stoppa hårddisk,
อืม
läsa genom U S B.
อืม อันนี้ค่ะ เอาฮาร์ดดิสก์ใส่ให้นี้แล้วก็เก็บอิหยังเบิ่งเบิ่งเขาต่อจั่งซี้นะคะ ทุกคนเบิ่ง <laughs> สายชาร์จค่ะ แฟนเปียวเราเฮ็ดงานพวกนี้แล้ว
Hårddisk.
Hårddisk อ๋อ เนี่ย ปัจจุบันนี้เขาใส่แบบนี้อะค่ะ อืม
Tänk förut, det ser ut så.
อ๋อ förut det så.
Nu är allting i den.
อ๋อ ปัจจุบันเขาใส่อันนี้ค่ะ
Större, snabbare.
อืม เนี่ยค่ะทุกคน สุดยอดเลย Vilken är bäst?
Den.
อ๋อ อันนี้ดีกว่าแล้วว่ะ เนี่ยค่ะ ของแฟนเปียวเฮ็ดงานพวกนี้แหละค่ะ
I B M.
ไง นี่ของ
Du har erfarenhet.
นายอย่าไปนี่แต่เนี่ย แล้วก็แฟนเปียวแล้วก็เฮ็ดพวกโฮมเพจแล้วก็ อ่าเฮ็ดเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ติดตั้งพวกเนี้ยค่ะ ไวรัสอย่างแอนตี้ไวรัสอันนี้ค่ะ ของบริษัทนี้เป็นของบริษัทแทนอันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เบิ่งแฟนเปียวลักของเปียวมาพูด <laughs> เปียวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมช่องสาวอีสาน Life in Sweden ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ นี่นะคะ เปียวบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ อันเพื่อนๆก็มาสะกิดถามนะคะ แล้วก็ว่าเปียวเป็นหยังคือบ่ลงคลิป อ่าหลังๆมาเนี่ยค่ะ สุขภาพเปียวลากยาวมาตลอดนะคะ ทุกคนอ่าสุขภาพบ่ค่อยดีแหมค่ะ ขึ้นๆลงๆแล้วก็เป็นช่วงที่เปียวกำลังปรับฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ทุกคนก็เลยเฮ็ดให้เปียวแบบอ่าสวิงน่ะแหมค่ะก็บ่รู้จะอธิบายว่าจั่งใดแล้วก็ลางเที่ยเปียวก็จะเศร้าซึมแล้วลางเที่ยเปียวก็จะแบบหงุดหงิดอิหยังซี้นะคะ เปียวก็จะบอกคนรอบๆข้างตัวเปียวนะคะ โดยเฉพาะแฟนจั่งซี้นะคะ ทุกคน ว่า เออ ฉันต้องการอยู่เงียบๆเด้อ <laughs> แล้วก็คุยกับลูกค้าจั่งซี้นะคะ ทุกคน นั่นล่ะค่ะเปียวก็ขอบเอ่อขอบพระคุณทุกคนเด้อค่ะที่ใส่ใจแล้วก็ห่วงใยเปียวแล้วก็ส่งข้อความมาถามว่าเป็นจั่งใดคือบ่ลงคลิปทำคลิปไว้หลาย แต่เปียวบ่ได้ตัดคลิป เพราะว่าเวลาเราจะเริ่มเฮ็ดคลิปนะคะ เปียวจะเริ่มรู้สึกแบบแย่มากนะคะ เปียวก็บ่รู้จะอธิบายว่าจั่งใดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคืออายุของคนเราเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่าระบบต่างๆในร่างกายก็เปลี่ยนไปนะคะ ทุกคน ชาพวกนี้นะคะ ทุกคน ชาปรับสมดุลนะคะ เปียวก็ดีขึ้นมาแน่แล้วก็จะเป็นชาพวกอ่าเป็นเมล็ดพวกนี้นะคะ ทุกคนเฮ็ดให้อ่าให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นจั่งซี้นะคะ เปียวก็กินพวกน้ำชาสมุนไพรที่บ่มีคาเฟอีนนะคะ แล้วก็มีผลมากเลยนะคะ ตอนกลางคืนเปียวเปียวบ่ค่อยนอนนะคะเปียวนอนนอนแล้วเปียวตื่นเปียวตื่นง่ายนะคะ มันมีผลหลายอย่างนะคะ สุขภาพ แต่เปียวบ่อยากกินยานะคะ เปียวก็เลยหันมาดื่มพวกชาสมุนไพรที่เปียวขายเองนะคะ ทุกคนก็ดีขึ้นตามลำดับอ่าของดีนะคะ ทุกคนเขาจะใช้เวลาแหน่ จะ จะแบบว่าบ่หายทันใจ แต่ก็ใช้ระยะเวลาจั่งซี้นะคะ เดือนหนึ่งก็เห็นผลค่ะทุกคน อ่า การที่ค่อยค่อยรักษาไปในทิศทางที่ดีก็ต้องใช้เวลา เราก็ต้องใจเย็นนะคะทุกคน ร้านเปรี้ยวเสียงดังแหน่เด้อค่ะ เขาเจาะถนนข้างหลังบ่ทันได้แล้วอยู่ เอาล่ะค่ะทุกคน คลิปนี้เปรี้ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า อ่า เปรี้ยวเนี่ยไปเยี่ยมแฟนเปรี้ยวอยู่หม้องทำงาน แล้วเปรี้ยวก็ขอแฟนเปรี้ยวถ่ายรูปในร้านนะคะ เบิ่งเป็นช่วงที่แฟนเปรี้ยวกำลังเปลี่ยน อ่า ฮาร์ดดิสก์ อ่า หัวดิสก์นั่นแหมค่ะ เป็นเกี่ยวกับ อ่า ว่าง่ายๆกับสมอง สมองของคอมพิวเตอร์เนาะค่ะเนาะ เอาเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ อ่า เป็นอาชีพเก่านะคะ ที่เปรี้ยว อ่า ทำตั้งแต่เปรี้ยวอายุสิบห้า นี่ค่ะทุกคนเป็นอาชีพแรกนะคะ ที่เปรี้ยวมีเงินเดือนเป็นของตัวเอง เปรี้ยวย้ายออกจากบ้านตอนเปรี้ยวอายุสิบห้านะคะทุกคน เอ่อ เปรี้ยวไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน อ่า ฮาร์ดดิสก์อยู่ อ่า บางพระนะคะ ชื่อว่าโรงงานสหยูเนียนนะคะของ ไอ บี เอ็ม เปรี้ยวออกไปตอนนั้นนะคะ กับอาจารย์อยู่โรงเรียนเปรี้ยวแล้วก็เพื่อนๆทั้งหมดนะคะ โรงเรียนใกล้เคียงแล้วก็โรงเรียนเปรี้ยว ยี่สิบสี่ คนนะคะ เขาก็ไปรถตู้กันนะคะทุกคน แล้วก็ไปอยู่หอพัก เป็นการผจญภัยครั้งแรกในชีวิตของเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้เปรี้ยวได้มีงานทำ แล้วเปรี้ยวได้ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ตอนอายุสิบห้าทุกคน เป็นอีหยังที่ตื่นเต้นมากนะคะ เวลาที่เปรี้ยวเห็นฮาร์ดดิสก์เปรี้ยวจะมีความหลัง เปรี้ยวจะรู้สึก รู้สึกแบบบอกบ่ถูกค่ะ มันอบอุ่นหัวใจ แล้วก็เพิ่นจะชอบหยอกเปรี้ยวว่า นี่แหละผมรู้สาเหตุแล้วว่าเป็นหยังเครื่องฮาร์ดดิสก์ของผมถึงมีปัญหาตลอดเวลา ผมย้อนกลับไปแล้วผมว่าต้องเป็นเพราะคุณไปเฮ็ดงานบริษัทนั้นแล้วเพิ่นว่า <laughs> ทุกคนคิดเบิ่งนะคะ ตอนที่เปรี้ยวอายุสิบห้านะคะ เปรี้ยวเฮ็ดงานพวกนี้แล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งมา จากประเทศไทยนะคะ ส่งมาอยู่สวีเดน ส่งไปทั่วโลกเลยนะแม่ค่ะทุกคน มันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันปลื้ม มันภูมิใจแบบงานจากเมืองไทยมาอยู่ในเมืองนอกจั่งซี้นะคะ แล้วก็ในเวลาสิบปีนะคะ เอ่อ ก็มีตัวหน่วยความจำแบบใหม่ขึ้นมาที่เป็นลักษณะนี้นะคะเนาะ เอ่อ แล้วก็ไวกว่าเก่า แล้วก็เก็บ อ่า ข้อมูลได้มากกว่าเก่านะคะ อ่า การทำงานด้านพวก อ่า ไอที แล้วก็พวก อ่า ระบบต่างๆของคอมพิวเตอร์ แล้วก็หน่วยความจำเป็นอีหยังที่ใช้ความสามารถค่อนข้างสูงนะคะ ต้องเรียนให้จบหลักสูตรนั้นๆ แล้วก็อิหยังซี้นะคะ อืม เมื่อก่อนนะคะทุกคน เปรี้ยวเคยเรียนนะคะ เรียนโปรแกรม Excel แล้วก็โปรแกรม Access นะคะ โปรแกรม Office แล้วก็ แล้วเปรี้ยวก็บ่เคยคิดนะคะว่ามันจะได้ใช้จริงอิหยังซี้นะคะ เปรี้ยวมาอยู่สวีเดนนะคะ แฟนเปรี้ยวบอกว่าที่รักเซาเป็นหมอนวดซะ มาช่วยงานผม เปรี้ยวว่าบ่ ฉันบ่อยากเฮ็ดงานกับเธอ <laughs> ทุกคนคิดเบิ่งปัจจุบันนี้เปรี้ยวได้ย้ายมาอยู่ร้านข้างๆเพิ่นนี่ค่ะ เคาะประตูนี่ก็เจอกัน เป็นใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แล้วหลังๆนี่เปรี้ยวเริ่มเหนื่อย เปรี้ยวเฮ็ดงานน้อยลง แฟนเปรี้ยวก็แซว ถึงเวลาแล้วมั้ง มาช่วยข้อยหั้นนะ <laughs> เปรี้ยวว่าบ่ ว่าจั่งซี้ เปรี้ยวก็มีความสุขนะคะทุกคน ที่ได้เห็นอาชีพเก่าเจ้าของ แล้วก็ได้เฮ็ดให้เราระลึกถึงว่าอาอาชีพแรกของเรานะคะบ่เคยลืมเลยที่เราได้ออกมาผจญภัยครั้งแรกกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้เจอเพื่อน แล้วก็ได้เจอสังคมกว้างนะคะ ตอนอายุ สิบห้า นะคะเฮ็ดให้เปรียวย้อนเอ่อมองย้อนกลับไปว่า อุ๊ยเรามาเดินมาไกลขนาดนี้ เป็นอิหยังที่แบบบ่เคยลืมน่ะแหมค่ะทุกคนไปเฮ็ดงานอยู่หั้นแค่ สอง ปีนะคะ เกือบ สาม ปี แต่เปรียวก็ออดออกนะคะ แต่ก็เฮ็ดให้เราได้มีความทรงจำหลากหลายกับเพื่อนๆ แล้วก็อาชีพ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะค่ะทุกคน โอ๊ย เปรียวเห็นแล้วเปรียวก็ซึ้งน่ะแหมค่ะนี่ล่ะค่ะเปรียวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะค่ะ แล้วก็มามาเปิดเผยให้ทุกคนฟังว่าอาชีพที่แฟนเปรียวเฮ็ดงาน เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับไอทีแล้วก็ดูแลระบบต่างๆ คอมพิวเตอร์ แล้วก็โฮมเพจ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะนั่นล่ะเปรียวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวจั่งใดเจอกันในคลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย